วงการบันเทิงเศร้า อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เสียชีวิตแล้วในวัย 61 ปี สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดสี Channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอ้อยกาญจนานะครับ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่เสียชีวิตแล้วในวัย 61 ปี จากไปด้วยโรคหัวใจหลังอยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาเกือบ 40 ปี นับเป็นข่าวเศร้าชวนช็อกของวงการบันเทิงไทย เมื่อล่าสุด 27 สิงหาคม 2563 มีรายงานว่าเมื่อเวลา 16:47 น.ที่ผ่านมา นักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เสียชีวิตแล้วด้วยโรคหัวใจในวัย 61 ปี ทั้งนี้จะมีกำหนดรดน้ำศพอ้อยกาญจนา ที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร ในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ช่องยอดสี Channel ก็ขอร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอ้อยกาญจนามาณที่นี้ด้วย ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องยอดสี Channel ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ